สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ F10 คันนี้นะฮะมาไกลจากพัทยาเลยนะครับมาจัดชุดท่อคู่ EURO ARTS.EXHAUST เอาเสียงไม่ดังมากนะครับเดี๋ยวดูงานหน่อยว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ คันนี้นะฮะก็เริ่มจาก งานเว้ากันชนนะครับเพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นแค่กันชนนิดเดียวนะฮะเราเปิดให้กันชนให้ทรงมันสวยขึ้นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เจาะเลย งานเจาะงานกอนี่ช่างระดับเทพนะครับ พลังลีโอครับ <laughs> ชุดท่อ EURO ARTS.EXHAUST คันนี้เสียงนุ่มๆนะครับไม่ดังสแตนเลสก็จะดัดนะฮะ CNC หมดเลย นะครับอันนี้ทำชุดท้ายมีหน้าแปลนจำนะฮะที่สำคัญทุกตัวสังเกตเลยร้านเราจะล็อกน็อตไว้นะฮะกันหลุด หน้าแปลนชุบโครเมียมนะครับอย่างเงางามนะครับชิ้นงานนี้ก็สวยงามนะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับคันนี้ไม่ดังมากนะนุ่มๆลองฟังดูก่อน โอ้โห ต่อเกียร์เป็นเกียร์โค้ดเลยรถ เสร็จแล้วนะครับ EURO ARTS.EXHAUST ใน F10 นะฮะท่อสูตรลับหญิงทองหล่อนะฮะ คันนี้ก็สเต็ปอย่างที่บอกนะฮะเจ้าของไม่ขอเสียงดังมากนะนุ่มๆนะฮะเบาๆนะฮะ มีเสียงสปอร์ตสปอร์ตนิดๆหน่อยๆนะครับก็หล่อประมาณนี้นะอัตราเร่งก็เรียกว่าดึงตึงอยู่นะฮะเจอหม้อสูตรของเรามันโฟอากาศดีกว่าเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆที่ใช้ F10 ทุกรุ่นนะอยากจะจัดชุดเล็กชุดใหญ่หรือจะจูนอะไรได้หมดเลยนะฮะมาอาร์ทอซิ่งครับ EURO ARTS.EXHAUST ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อขอบคุณนะครับท่อคนไทย คุณภาพท่อนอก